สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพอกันกันต่อนะคะในคอกนอกกรอบค่ะมื้อนี้ต่อมาใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะคะมากันสี่คนมื้อนี้มากับ พี่ต้อยเจ้าแขกแล้วก็น้องภูมินะคะรวมกับต่อเป็นสี่คนนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่สามเนาะค่ะแปลงที่สามต่อจะเฮ็ดเป็นสองล็อกค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดอุปกรณ์การใส่ปุ๋ยใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าพี่ต้อย เพิ่นซื้อมาให้ใหม่ค่ะอันเก่ามันขาดแล้วนะคะต้อง เฮ็ดใหม่ก่อน อันนี้ต่อใส่ท่อ พี วี ซี นะคะหกหุ่นค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อจะมา เอ่อ ต่อเข่ากับย่ามนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจะต่อเข่าต่อจะเฮ็ดเป็นที่ปล่อยปุ๋ยก่อนนะคะ ต่อจะบากออกก่อนนะคะเดี๋ยวมาเฮ็ด ที่ใส่ปุ๋ยกันก่อนค่ะ เอาไว้ให้มือสอดเข้าไปได้นะคะถ้าเราอยากให้ปุ๋ยมัน เอ่อลงหลายก็จะผ่อนยกมือขึ้นนะคะถ้าอยากให้ลงหน่อยๆเราก็จะกดเอาไว้นะคะ บ่ให้ปุ๋ยมัน ลงไปหลายนะคะท่านผู้ชม ค่ะตัดตรงปลาย ย่ามนะคะเป็นย่ามธรรมดานะคะใบละสิบบาท แล้วก็เอามาตัดตรงปลายน้อยนึงนะคะให้ท่อเขาได้ แล้วก็สวมท่อ พี วี ซี ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเชือกหรือว่าเอายางอย่างก็ได้นะคะมัด นี่ค่ะเรียบร้อย วิธีใส่ปุ๋ยของต่อนะคะ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยกันค่ะ
จะใส่เยอะเลยเดี๋ยวไม่พอ
แปลงนี้เป็นแปลงที่สามนะคะท่านผู้ชมต่อจะแบ่งเป็นสองล็อกนะคะ เป็นล็อกที่หนึ่งนะคะฟังนี่นะคะแล้วก็ล็อกที่สองฟังทางนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยฟังทั้งล็อก ปลูกหลังก่อนนะคะแล้วก็ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อจะมาใส่ ล็อกนี้ต่อเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ใส่ เกือบเสร็จแล้วนะคะ เกือบเสร็จล็อกที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้พักอยู่กันค่ะ พักห่อนก่อน ฝนก็สิตกอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ใส่ ที่ใส่แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ ก็จะเห็นเม็ดปุ๋ยนะคะ ตามร่องเลย ล็อกนี้ยังไม่ทันได้ใส่นะคะ พักก่อน เนี่ยใส่ ตั้งแต่พูนเลยค่ะตั้งแต่หัวสวนเลย ติดกับ ป่ากล้วยค่ะสวนกล้วย นี่ค่ะใส่มาหอด เพียแล้วก็เหลือ ปลายสวนนะคะท้ายสวน ล็อกนี้ล็อกปลูกหลังนะคะ อันนี้ปลูกก่อนค่ะปลูกห่างกันอาทิตย์กว่าๆค่ะท่านผู้ชม ทางพี่ก็จะงามแล้วนะคะ ใกล้แล้วแล้วนะคะ เพราะว่าล็อกนี่เป็นล็อกทั้งที่ปลูกก้อนนะคะ ล็อกทั้งนี้ใส่เสร็จแล้วนะคะ ล็อกหน่อย เนี่ยค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เหลือ ล็อกที่ปลูกก้อนค่ะนี่ เหลือนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต่อใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ แปลงที่สามค่ะ ล็อกที่หนึ่งนะคะ กับล็อกที่สองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยถาฝนค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จะซ้ำนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม คลิปหน้าเดี๋ยวต่อสิพาไปใส่นะคะ ติดตามกันนะจ๊ะในคลองนอกกรอบ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย